สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Deep Dive ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เอ่ออาจจะทำให้หลายคนต้องกลับมาคิดนิดนึง เกี่ยวกับคำที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆ อย่างคำว่าคริสเตียนค่ะ
ครับผม คือมันน่าสนใจตรงที่ว่า ถ้าเกิดว่าชื่อที่ผู้เชื่อส่วนใหญ่ใช้เรียกตัวเองกันทุกวันนี้มันอาจจะมีจุดเริ่มต้น หรือมีความหมายแฝงที่เอ่อไม่เหมือนกับที่เราเข้าใจกันมาตลอดล่ะครับ
ใช่ค่ะ นี่เลยเป็นภารกิจของเราในวันนี้ คือเราจะมาสำรวจแหล่งข้อมูลที่เจาะลึกถึงความแตกต่างระหว่างพระนามเยชูวา ที่พระเจ้าประทานให้ กับคำว่าคริสเตียนที่เกิดขึ้นทีหลัง แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะทำไมผู้เชื่อในยุคแรก ๆ เขาอาจจะไม่ได้ใช้คำนี้เรียกตัวเองอย่างแพร่หลายอย่างที่เราคิดกันนะคะ
ครับผม ซึ่งจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจเรื่องชื่อในวัฒนธรรมฮีบรู ตามที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นเลย คือในโลกทัศน์ของเขาเนี่ย ชื่อมันไม่ใช่แค่ป้ายบอกเฉย ๆ นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่คำเรียก
ครับ แต่มันคือการบ่งบอกถึงแก่นแท้ ตัวตน หรือกระทั่งพันธกิจ หรือชะตากรรมเลยก็ได้ การตั้งชื่อนี่เลยเป็นการกระทำที่สำคัญมาก มีความหมายลึกซึ้ง ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลยเวลาเราจะพิจารณาเรื่องพระนามของพระเมสสิยา
เข้าใจเลยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก งั้นพระนามเยซูที่เราคุ้นเคยกัน จริง ๆ แล้วมาจากไหนคะในภาษาเดิม
ครับ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่ามาจากภาษาฮิบรูคือคำว่าเยชัว เยชัวนะครับ ซึ่งจริง ๆ มันเป็นรูปย่อของเยโฮชัว เยโฮชัว อีกที
แล้วความหมายล่ะคะ
ความหมายตรงตัวเลยก็คือ พระยาเวทรงช่วยให้รอด หรือพระยาเวคือความรอดครับผม
โห ความหมายชัดเจนเรื่องพันธกิจเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ ยิ่งกว่าความหมายก็คือที่มาของพระนามนี้ แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเลยว่าไม่ใช่ชื่อที่มนุษย์คิดขึ้นมาเองนะครับ แต่เป็นพระนามที่พระเจ้าทรงเจาะจงประทานให้เลย ผ่านทางทูตสวรรค์กาเบรียล
อ๋อ ที่บันทึกในมัทธิว หนึ่งจุดสองหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพื่อประกาศถึงพันธกิจแห่งความรอดพ้นที่พระองค์จะทรงกระทำคือเป็นพระนามที่มีฤทธิ์อำนาจ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองเลย
พอเราเข้าใจถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ที่มาอันสูงส่งของพระนามเยชูวาแล้วเนี่ย การหันมาพิจารณาคำว่าคริสเตียนนี่ โอ้โห เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะ
ครับผม
แหล่งข้อมูลบอกว่าคำนี้เริ่มใช้ที่เมืองอันทิโอก
ใช่ครับคำว่าคริสเตียน คริสเตียนอสเนี่ย มีบันทึกว่าถูกใช้เรียกผู้เชื่อครั้งแรกที่เมืองอันติโอกเลย ตามกิจการ สิบเอ็ด ยี่สิบหก
แล้วบริบทของเมืองอันทิโอกตอนนั้นเป็นยังไงคะ ทำไมถึงเริ่มใช้คำนี้ที่นั่น
อันติโอกตอนนั้นเป็นเมืองที่ เอ่อค่อนข้างมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีชื่อเสียง หรือจะเรียกว่าชื่อเสียก็ได้ ในเรื่องการชอบตั้งฉายาหรือชื่อเล่นเชิงเสียดสีให้กับคนกลุ่มต่างๆ
เอาเหรอคะชอบล้อเลียน
ประมาณนั้นครับ งานวิจัยหลายชิ้นที่แหล่งข้อมูลอ้างถึงเนี่ยเขาเสนอว่าคำว่าคริสเตียนน่าจะมาจากคนนอกกลุ่มผู้เชื่อเอง และก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าใช้ในเชิงดูหมิ่น หรือเยาะเย้ยซะด้วยซ้ำในช่วงแรก
เยาะเย้ยว่าเป็นพวกของพระคริสต์อะไรแบบนั้นเหรอคะ
ๆ คล้ายๆอย่างนั้นครับ โดยเฉพาะเมื่อเราดูคำต่อท้าย ian หรือ ianos ในภาษากรีก ซึ่งมันได้รับอิทธิพลมาจากภาษาละตินอีกทีนะครับคำต่อท้ายแบบนี้มักจะใช้เรียกผู้ติดตามของบุคคลสำคัญทางการเมือง
เช่น
เช่น พวกของซีซ่า เคซาริอานอส หรือพวกของเฮโรด เฮโรดิอานอส อะไรทำนองนั้น การเอาคำนี้มาใช้กับผู้ตามพระเยซู ก็เลยอาจจะเป็นการจัดประเภทพวกเขาเหมือนเป็นกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งไป
อ๋อ เหมือนการจัดหมวดหมู่จากคนนอก
ใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมว่าในสายตาของชาวกรีกโรมันทั่วไปเนี่ย การไปติดตามผู้นำชาวยิวคนหนึ่งที่ถูกประหารชีวิตด้วยการตรึงกางเขน ซึ่งถือเป็นการตายที่น่าอัปยศที่สุดในยุคนั้น มันถูกมองว่าเป็นการกระทำที่เอ่อโง่เขลามากๆ น่ารังเกียจด้วยซ้ำ
เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นคำว่าคริสเตียนในช่วงแรกมันเลยอาจจะแฝงนัยยะของการดูถูกว่าเป็นพวกสาวกของคนที่ถูกตรึงตาย หรือพวกโง่ที่ตามคนที่ถูกตรึงอะไรประมาณนั้นเลยครับ
ฟังดูแล้วก็แง่ลบมากๆเลยนะคะ แต่แต่ในแหล่งข้อมูลก็พูดถึงมุมอื่นด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นใน หนึ่ง เปโตร สี่จุดหนึ่งหก ที่บอกว่า ถ้าใครทนทุกข์เพราะได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน ก็อย่าอาย แต่ให้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อนั้น อันนี้เหมือนกับว่าผู้เชื่อบางคนก็ยอมรับชื่อนี้ แล้วก็เปลี่ยนความหมายให้มันดีขึ้น
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งที่แหล่งข้อมูลยอมรับเลย คือเมื่อเวลาผ่านไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ต้องเผชิญกับการข่มเหงเนี่ย ผู้เชื่อบางส่วนเขาก็นำเอาชื่อที่เคยเป็นการดูถูกนี่แหละ มาสวมไว้เหมือนเป็นมงกุฎแห่งเกียรติยศ
อ๋อค่ะ
คือเป็นการยืนหยัดในความเชื่อ แม้จะต้องทนทุกข์เพราะชื่อนั้นก็ตาม แต่แต่จุดที่แหล่งข้อมูลชวนให้เราขบคิดต่อก็คือว่า การเปลี่ยนจากการอดทน ต่อชื่อนี้ในยามยากลำบาก ไปสู่การยอมรับและใช้มันเป็นอัตลักษณ์หลักอย่างแพร่หลายในยุคต่อๆมาเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อเหมาะสมจริง ๆ หรือเปล่า
หมายความว่ายังไงคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นมันมีจะมีปัญหาตรงไหนเหรอคะ
คือประเด็นเชิงเทววิทยาที่แหล่งข้อมูลเขาหยิบยกขึ้นมานะครับ มันเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระนามพระเจ้า แล้วก็พระบัญชาข้อสำคัญที่ห้ามออกพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าอย่างไม่สมควรในอพยพ ยี่สิบจุดเจ็ด
ค่ะ ข้อนี้สำคัญมาก
ครับ ข้อเสนอในเอกสารก็คือว่าการที่เรานำเอาคำเรียกขาน ซึ่งอาจจะมีรากฐานมาจากการเยาะเย้ยแผนการแห่งความรอดของพระเจ้า คือการสิ้นพระชนม์บนกางเขน ซึ่งคนสมัยนั้นมองว่าน่าอายเนี่ย มัน มันอาจจะเข้าข่ายการออกพระนามอย่างไม่สมควรโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า
อืม
เหมือนกับว่าเรากำลังทำให้การดูหมิ่นของโลกต่อความจริงอันศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่า
เป็นมุมมองที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแหล่งข้อมูลยังชี้ให้เห็นอีกว่า ในพระคัมภีร์ใหม่เองเนี่ยคำว่าคริสเตียนปรากฏอยู่แค่ สาม ครั้งเองนะคะ
ใช่ครับ น้อยมาก
แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะถูกใช้โดยคนนอกกลุ่ม หรือไม่ก็อยู่ในบริบทของการทนทุกข์ ไม่ใช่คำที่เหล่าอัครทูตใช้เรียกผู้เชื่อกันเองในจดหมายฝากที่เขียนถึงคริสตจักรต่างๆ เลย
ถูกต้องครับ ไม่ปรากฏในจดหมายฝากเลย
แล้วถ้าอย่างนั้นคนในยุคแรกๆเขาเรียกตัวเองหรือเรียกกันภายในว่าอะไรกันแน่คะ ถ้าไม่ใช่คริสเตียน
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากครับ แหล่งข้อมูลเขารวบรวมคำที่ผู้เชื่อยุคแรกใช้เรียกตัวเองและเรียกกันภายในกลุ่ม ซึ่งคำเหล่านี้มักจะสะท้อนถึงความสัมพันธ์และสถานะทางจิตวิญญาณ มากกว่าจะเป็นแค่ป้ายกำกับจากภายนอกนะครับ
เช่นคำว่าอะไรบ้างคะ
ก็มีอย่างเช่น พวกที่เป็นของทางนั้น the way อันนี้เจอบ่อยในกิจการนะครับ แล้วก็มีเหล่าสาวก disciples ธรรมิกชน หรือวิสุทธิชน saints พี่น้อง brethren ผู้เชื่อ believers แล้วก็คำที่บอกสถานะชัดเจนอย่างบุตรของพระเจ้า children of God
ฟังแล้วรู้สึกต่างจากคำว่าคริสเตียนจริง ๆ นะคะ คำเหล่านี้มันดูเน้นที่ความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาเป็นมากกว่าจะเป็นแค่เอ่อฉลากที่คนอื่นแปะให้
ใช่ครับ มันเน้นย้ำความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า แล้วก็ความสัมพันธ์กับพี่น้องคนอื่น ๆ ในกลุ่มผู้เชื่อด้วยกัน
แล้วทำไมล่ะคะ ทำไมความเข้าใจเรื่องที่มา และความหมายดั้งเดิมของคำว่าคริสเตียน รวมถึงคำเรียกอื่น ๆ ที่อบอุ่นเหล่านี้ มันถึงดูเหมือนจะเลือนหายไปในปัจจุบัน
ครับ แหล่งข้อมูลให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจว่า อาจจะเป็นผลมาจากแนวทางการศึกษาศาสนศาสตร์ในยุคหลัง ๆ ที่มักจะเน้นไปทางเทววิทยาเชิงระบบ systematic theology มากกว่าเทววิทยาเชิงประวัติศาสตร์ historical theology นะครับ
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ สองอย่างนี้ต่างกันยังไง
คือเทววิทยาเชิงระบบมันเหมือนกับการเอาหลักคำสอนความเชื่อต่างๆ มาจัดระเบียบเป็นหมวดหมู่ เป็นหัวข้อข้อไป เช่น เรื่องพระเจ้า เรื่องความรอด เรื่องคริสตจักรอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเทววิทยาเชิงประวัติศาสตร์จะศึกษาพัฒนาการของความเชื่อคำสอน หรือคำศัพท์ต่างๆ ตามลำดับเวลา และบริบททางประวัติศาสตร์ว่า มันเกิดขึ้นมาอย่างไร เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เพราะการศึกษามันเน้นที่การจัดระบบมากๆเข้า บางทีบริบทดั้งเดิม หรือว่าหมายแฝงที่เคยมีของคำศัพท์สำคัญสำคัญแบบคำว่าคริสเตียนเนี่ย มันก็อาจจะถูกมองข้าม หรือถูกลืมเลือนไปได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเราสนใจตัวคำในปัจจุบันมากกว่าจะย้อนไปดูเรื่องราวเบื้องหลังของมันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ถ้าจะลองสรุปสิ่งที่เราได้ดำดิ่งลงไปคุยกันในวันนี้ ก็คือแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ยได้ชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆเลย
ครับผม
ระหว่างพระนามเยชัว ซึ่งเป็นพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าประทานให้โดยตรง และเต็มไปด้วยความหมายแห่งความรอด กับคำว่าคริสเตียน ซึ่งมีจุดเริ่มต้นมาจากมนุษย์ ในบริบทที่อาจจะเป็นการดูถูกเสียดสีด้วยซ้ำ
ใช่ครับ แล้วก็ยังชี้ให้เห็นว่า ผู้เชื่อในยุคแรก ๆ เขาก็มีคำเรียกขานอื่น ๆ อีกหลายคำที่เน้นเรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้า และสถานะทางจิตวิญญาณของพวกเขามากกว่า
ธรรมดา ไปโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งใจหรือเปล่า
ครับผม แล้วก็อาจจะบดบังความสำคัญของอัตลักษณ์ที่ควรจะหยั่งราก อยู่ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าดังที่คำเรียกขานอื่น ๆ ในยุคแรก ๆ มันสะท้อนออกมา
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงสำหรับเราในปัจจุบันล่ะคะ คือแหล่งข้อมูลก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเราต้องเลิกใช้คำว่าคริสเตียนเดี๋ยวนี้ทันที
ไม่ได้บอกอย่างนั้นครับ
แต่ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับไปครุ่นคิดต่อ ว่าจริง ๆ แล้วอัตลักษณ์ที่แท้จริงของผู้ที่ติดตามพระเมสสิยาเนี่ย มันควรจะหยั่งรากฐานอยู่ที่ไหนกันแน่
ครับผม
จะอยู่ที่พระนามอันศักดิ์สิทธิ์ที่พระเจ้าทรงเลือกและประทานให้ หรือจะอยู่ที่คำเรียกขานที่โลกมอบให้ ซึ่งก็มีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน และอาจจะเริ่มต้นมาจากการไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งการดูถูก ก็เป็นคำถามที่น่าจะนำกลับไปไตร่ตรองกันดูนะคะ ถึงความหมายที่ลึกซึ้งของการเป็นผู้ติดตามพระองค์จริง ๆ ค่ะ